บีบเข้าไป บีบน้ำตาลงบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่เธอเธอยังเป็นสุขและเธอเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก่อนตอนนั้นฉันคอยเธอ
ตอนนี้นะคะ อุ้มเปิดเพลง
เธอบอกเธอ
อันนี้นะคะที่ความ ที่เสียงดังสูงสุดทั้งคู่เลยสำหรับเจ้า iPhone หก เอส Plus แล้วก็เจ้า iPhone 7 Plus ด้วยนะคะ สิ่งที่ เห็นได้ชัดเจนเลยคือเรื่องของเสียงนะคะ เสียงที่มันเป็นสเตอริโอเนี่ย ส่วนตัวค่อนข้างจะชอบมากขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยที่ค่อนข้างจะแหลมแล้วก็ไม่มีมิตินะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวกับการฟังนะคะ เสียงดังฟังชัดดีแล้วก็มีเบสมีอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะสำหรับอุ้มที่ฟังเสียงฟังเพลงก็ไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่ารู้สึกได้เลยค่ะว่าเรื่องของเสียงดีขึ้นนะคะลำโพงมีตัวด้านล่างนะแล้วก็มีตัวด้านบนตัวนี้ค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขอ
เรียกว่าดีขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องของเสียงผ่านลำโพง เดี๋ยวมาดูการฟังเสียงผ่าน EarPods กันบ้างค่ะว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ พามาดู EarPods เพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ หลังจากที่ลุงทิมรักโลกนะคะ ก็เปลี่ยนจากกล่องพลาสติกเนี่ยมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าลดคอสหรืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ EarPods ตัวใหม่ที่จะเสียบเข้ากับ Lightning นะคะ จากเดิมนะคะที่เราจะมีรูเสียบหูฟังเนี่ย สามจุดห้า มอมอมาโดยตลอด ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงให้เขาเรียกว่าเขาบอกว่าเขามีการพัฒนาให้ ดียิ่งขึ้นนะคะ บอกว่าการฟังผ่านเจ้า Lightning เนี่ยจะทำให้เสียงดีขึ้น เดี๋ยวมาลองเสียบฟังกันเลยค่ะ จากการทดสอบฟังจากทั้งสองแบบนะคะ คือแบบที่เสียบเป็น Lightning ของตัว iPhone เจ็ด Plus กับตัว ที่เป็นเสียบกับรูหูเสียบหูฟังธรรมดานะคะ ผลปรากฏแล้วค่ะว่าเออสายตัวที่มันมากับ Lightning มันเพราะกว่าค่ะ มันมี ความหนัก หน่วงมากกว่านะคะ ในการฟังในขณะที่ ปรับความความดังไว้เท่าๆกันค่ะ ก็สามารถที่จะออกมาได้เป็นอย่างดีเออตัวนี้ชอบนะคะแบบนึงนะคะ
เดี๋ยวมาลองอีกรูปแบบ
คือการใช้นี่ตัวเชื่อมตัวนี้นะคะ ในการช่วยให้เราใช้หูฟังตัวเดิมๆของเราในการฟังเพลงได้ค่ะ เดี๋ยวมาฟังนิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเสียบไว้แบบนี้เลย พอใช้การเชื่อมแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นคุณภาพการฟังผ่านหูฟังแบบเดียวกับใน iPhone หก เอส Plus เป๊ะเลยนะคะ ที่สำคัญคือเราจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้ผ่าน control ตัวนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นแค่ตัวเชื่อมต่อเฉยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หูฟังอันนี้ดีกว่าจริงๆ ไม่น่าเชื่อ อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ปกติไม่ค่อยฟังเพลงผ่านหูฟังสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ส่วนตัวเรื่องของเสียงมีการพัฒนามากกว่ากล้องอีกอะ <laughs> เออ แปลกดีเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้น่าสนใจค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ iPhone หก เอส Plus เนี่ยไม่มีแน่ๆค่ะ คือเจ้า iPhone เจ็ด Plus นะคะ จะกันน้ำกันฝุ่นนะคะที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นั่นก็คือกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำนะคะ ที่ความลึกประมาณ สิบห้า เซนถึง หนึ่ง เมตรค่ะ แปลว่าเราสามารถที่จะลงน้ำได้ แต่ตัว Apple เองไม่ได้ออกมารับประกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกมารับรองความเสียหายถ้าเกิดจากการเราเอาเจ้านี่ลงไปถ่ายรูปในน้ำเล่นในน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติเอาไปเล่นในห้องน้ำให้น้ำมันกระเด็นโดนใส่อะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาเล่นสงกรานต์ได้ พวกนี้แน่นอนนะคะ แต่อุ้มก็อยากเอาไปลงน้ำอยู่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวีคหน้าอุ้มจะเอาไปเล่นในน้ำดูนะคะ ว่ามันสามารถที่จะอยู่ได้นานอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่านะคะสำหรับเจ้า iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวแถมนะคะ ให้คุณอุบลพาทัวร์นรกแบบ iPhone เจ็ด Plus โดนน้ำกันนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ผมเปิดน้ำให้ดูกันเลยนะคะ ข้อดีของมันที่จะดีกว่าของอีกค่ายหนึ่งก็คือ น้ำจะไม่สามารถสัมผัสหน้าจอได้นะคะ นี่ล้างให้ดูเลยนะคะแบบนี้ ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยจริงๆอ่ะก็คืออยู่ในน้ำได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเอ่อเขาไม่ได้ด้วยความที่ Apple ไม่ได้เคลมถึงขั้นนั้นนะคะ ก็เอาให้ดูแบบนี้ดีกว่า นะคะ ก็ถ้ามีน้ำติดอยู่ที่หน้าจอหรืออย่างนี้ จอจะไม่สามารถสัมผัสได้นะคะ เห็นไหมคะ จอจะไม่สัมผัสสัมผัสได้เลยไอ้นี้ถ้าสมมุติอุ้มปิดน้ำนะคะปึ๊บ ปึ๊บ จะสามารถสัมผัสได้เลยทันที อันนี้ก็แปลกดีนะคะ ก็เป็นเทคนิคนึงของเอ่อตัว ตัวของ iPhone เจ็ดนะคะ
มาปุ่มโฮมแบบใหม่นะคะ ก็มือเปียกน้ำเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปใช้งานได้อยู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำมากับไอ้เจ้า iPhone เจ็ด Plus ค่ะ